สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่านี้ เอพามาชมไอ้ <coughs> ลูกค้ามาจากนครพนมครับ มารับ ช่วงล่างแบบแยกชิ้นครับแบบแยกชิ้น ของ ดี ซี เจ็ดสิบ ของ ดี ซี เจ็ดสิบ แยกเป็นเฟรมโรลเลอร์สองข้าง เขาเอาไปต่อเองเอาไปเชื่อมเอาเอง ประมาณนี้เลยครับ
ในนี้นั่นมึง
เอออ่ะ
มันคุ้มเลย
วัดก่อนมาจากเพชรบูรณ์ เอาสี่ประตูมาให้งี้แหละสายไปเอาแต่มันหนักแต่ก็เอายางไปด้วยสองเส้นไงร้อยห้า
โอ้นักนักแฮก
ยางสองกับทั้ง
จักจักโลครับ
ไอตัวนี้สิบแปดโลครับ
หมอแบบ แบบแบบ
โอ้หมด
รีรีว่ะ
หมดมันเกินมันเกินน้ำหนักผมเคยชั่งดูเกินน้ำหนักเก่าไป เอ่อ สองร้อยห้าสิบโล
ถ้าใส่สูตรนี้
ครับถ้ายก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 อย่างนี้นะ ยกอย่างเงี้ยแต่ถ้าอย่างนี้ไม่ถึง
โอ้อย่างนี้มันจะบ่ลื่นเก้าลาย
ไม่ถึงครับ แต่ตอนนั้นตอนนั้นตัวนี้มันจะ ผมทำมันจะบางกว่านี้นิดหนึ่งแต่นี่เพิ่มมา
ตัวนี้นะหนักมัน
เพิ่มหนาครับหนาหนักหนักกว่า น่าจะประมาณสองสามร้อย
น่า
สามร้อยโลแล้วเกินตัวเก่า
แบบแบบน้ำมันเนี่ยบ่ได้เฮ็ดมา
น้ำมันมันไม่ไหวแพงครับ ทำยาก คือคือบ้านเรามันมันทำไม่ได้มันต้องสั่งจีน จีนถ้า เราสั่งจีนมาปุ๊บมันก็ไปทั่ว ถ้าถ้าอย่างนี้ก็คือ มันซื้ออะไรง่ายไงเสียมาก็ซื้อ หมดยังใส่ทางนู้น สีถลอกไหมต้องรองไหม
ไม่กลัว
หมอ
เออมันต้องไปทำใหม่อยู่แล้ว
บ่เป็นหยังมันเลยครับมันเลย
เอาไปไหน
ว่าเว้ไปเว้ไป
ต้องไปนู้น ต้องทำใหม่อยู่แล้วเพราะว่าผมพ่นเกาะเหล็กไปให้เฉยเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ย
ง่ายขึ้นไหม ให้มันวิทย์ เออให้มันวิทย์นะ
เออเออ ถอดนี่ออกไหม หมุนหมุนหมุนนี่ออกก่อนหมุนนี่จะได้วางเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเอาหงายไปนู้นเอาหมุนนี่ออกก่อน เอออันอันไหนเหล็กเสียบมันอ่ะ นี่นี่นี่ไอตัวเนี้ยหมุนออกได้ เออเออเอาออกก่อน เอาเหล็กมาเสียบอ่ะ ติดไหมพ่นสีแล้วมันเออเออได้อยู่ เวลาวางปุ๊บมันก็จะเรียบเลย
ได้ทำสีใหม่แล้วมันเพื่อเชื่อมเพื่อ
ครับ
ได้ทำสีใหม่อยู่แล้ว
ครับ ซื้อสีร้านรถยนต์เนอะมันจะสวย พอพ่นพ่นอันนี้ปุ๊บ พ่นนี้ปุ๊บ ต้องพ่นขาวนะ แล้วเราจะพ่นสีอะไรก็ช่างแต่พ่นขาวไว้ก่อน ถ้าไม่มีขาวรองนี่มันมั่วสีมันไม่ออกตามสีจริง
โอ้สีสีไม่ออก
ครับ ถ้าพ่นขาวปุ๊บพ่นส้มก็คือส้มเลย แดงก็คือแดงเลย
รีบกว่าไทย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปิดท้ายไปก็พอดีแหละโอเค
ว่าลูกกิ้งใส่ทางกล้องมัน
ครับครับ
เออ
มีถือ
จริงใจทางนี้
ครับเดี๋ยวมันเอาเดี๋ยวเอา
ยังไม่ได้เบิด
ยังแล้วยังไม่ได้ฮอดข้าง
ยังมายังเอามาไม่หมดแป๊บหนึ่งมันกำลังพ่นไอ้ฝาน่ะ
อากระงบลูก
มันให้มันเป็นสีเดียวกันเนี่ย แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็แห้งละ โอเคสวยงามมาไกลด้วยเนาะ
เบิ่งในรีวิว
มาตั้งแต่ตีสี่
ครับ
สองปีแล้วเบิ่งในรีวิวครับ
โอ้ คือ
ตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นรุ่นนั้นมันมันบ่ถึงบ่ถึงเจ็ดแปดหมื่นนะครับรุ่นตั้งแต่รุ่นแรกๆครับเบิ่งรีวิว
ตั้งแต่ ตั้งถ้า ครับ นั่นแหละ แปดหมื่นห้าตอนแรกตั้งราคาที่ไหนได้ทำไปไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลย แต่มันก็ได้ทำให้คนรู้จัก
ได้ทดลองได้รู้จัก
ชุดเราตู้ชิ่งเราเมื่อใส่แล้วครับ
เนี่ยสายแล้วนี่
ใส่แล้ว
อืม
เราตู้ชิ่ง
อืม
สั่งแล้ว
สร้างสร้างอยู่นี่บ่
นี่แล้ว
<laughs> มันตัดไม่ทัน ตัด
ครับโมเลหมูเกียวลอง
โตโตอันโตร้อยแปดนี่นะโตร้อยแปดนี่ต้องเปลี่ยน